หวานมาก เปิดมาใบแรกก็จูบกันสะบั้นเลย ความรักของคุณกับเขา ช่วงที่ปลีดอกออกผล ช่วงที่โลกใบนี้จากสีฟ้ากลายเป็นสีชมพู นะ เต็มไปด้วยดอกกุหลาบ เนี่ย คุณกับเขาหวานกันมากเลยอะ หวานจนแบบไม่สนใจเสียงรอบข้าง ผู้คนรอบข้างเลยอะไม่สนใจสายตาใครเลยค่ะ <laughs> มันหวาน มันเต็มพลังงานที่เต็มไปด้วยการวิวาห์เนาะ การแต่งงาน การได้สุขสมหวังกับคนที่คุณรัก ช่วงนี้ความรักของคุณสีชมพู นะ แล้วก็เป็นความรักที่หวานฉ่ำเลย หวานจนผู้คนรอบข้าง เอาคู่ของคุณเป็นไอดอล ขอให้มีความรักแบบคุณกับเขา คุณดูสิ energy เนี่ย เขาเองรักคุณ คุณเองก็รักเขา เป็นความรักที่อิ่มเอม สุขสำราญ ทั้งโลกใบนี้มีแค่คุณกับเขาแล้ว ไอสายตาคนรอบข้างไม่ได้มีผลอะไรกับคุณเลยนะ เขาด้วย ช่วงนี้อิ่มหนำสำราญนะ คุณค่อนข้างจะพึงพอใจนะคะ แล้วก็มีรายได้ที่มั่นคง รายได้มาทุกทิศทุกทางค่ะ แก้วแหวนเงินทอง โห ได้ซื้อทรัพย์สิน ได้ซื้ออะไรนะ แก้วแหวนเงินทอง ได้ซื้อพวกที่ ของสวยๆงามๆสะสมเก็บเอาไว้ ช่วงนี้คือเจ้าสำราญอะช่วงของความมั่งคั่งนะ ความมั่งคั่งมาถึงชีวิตของคุณแล้วนะ ชาวกองนี้มีเกณฑ์นะว่าได้แต่งงานกับคนที่มีความมั่งคั่งความร่ำรวย หลังแต่งงานเนี่ยมันจะทำให้คุณอยู่สุขสบายมาก เป็นคุณนายอะดวงคุณนายเลย นั่งนับเงินนับทอง นั่งนับเพชร เห็นไหมสวยมากเลยไพ่ใบนี้สุขสบายนะ มีเงินมีทองนะคะใช้ แล้วก็ดูเด็กคนนั้นในไพ่สิ เป็นเด็กที่มีความสุขกับของเล่น คุณสามารถซื้อนั่นซื้อนี่ให้ลูกของท่านเล่นได้ ลูกหลานนะ อยู่กับคุณและสบายมากช่วงเวลานี้ ช่วงของสุขสบาย ช่วงของความรัก ความสัมพันธ์ที่พิเศษ ที่แสนพิเศษ เพราะว่าคนรักของคุณค่อนข้างจะทุ่มเท เห็นไหม เขาทุ่มเทในความรักครั้งนี้ เขารักคุณคนเดียว จริงจังมากเลย ดูท่าทางในการตั้งอกตั้งใจในสิ่งที่เขาทำสิ มันหมายความว่าเขาทุ่มเทในความรักครั้งนี้มากๆ เขาจะเข้ามาเอาใจคุณ ดูแล take care คุณเป็นอย่างดี ทำให้ชีวิตของคุณดุจเจ้าหญิงนะคะ นั่งสบายๆค่ะ นับเงินนับทอง เลี้ยงลูกเลี้ยงอีหนูตัวเนี้ย <laughs> เนี่ยซื้อของเล่นนะเต็มบ้านไปหมดคุณเองก็มีความสุข นะแล้วลูกหลานของคุณก็ไม่กวนไม่ยุ่งวุ่นวายกับคุณด้วยเขามีความสุขค่อนข้างจะเป็นเด็กที่เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณดีมาก มันทำให้คุณมีความสุขอ่ะ อยากซื้ออะไรได้ซื้ออยากทำอะไรได้ทำในช่วงเวลานี้ ของแบรนด์เนมอะไรที่มันแพงๆคุณซื้อมาอย่างง่ายดายเหมือนราคาถูกมาก จากที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้ถูกเลยในสายตาคุณแต่พอคุณได้สมหวังได้ลงเอยกับคนรักคนเนี้ย เขาจะเข้ามาทุ่มเทอ่ะเนาะเขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณเลยอ่ะ ดูแลดีมากดุจเจ้าหญิงนี่คือความทุ่มเทที่เขามีความตั้งอกตั้งใจนะทำงานอย่างหนัก เพื่อจะได้เลี้ยงดูให้คุณน่ะ กับลูกของเขาได้อยู่สุขสบาย มันมีเกณฑ์นะเรื่องอะไรที่มันไม่ดีมันถึงเวลาจะต้องจบสิ้นแล้วนะความรักดีๆนะคะ ความสุขสบายเดินทางเข้ามายังชีวิตของคุณแล้ว ทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบฉุบอะไรนะ จะเกิดขึ้นแบบรวดเร็ว โดยที่คุณเองไม่ทันตั้งตัว ฉับไวอ่ะมันคือความรวดเร็วมันคือความว่องไวนะเหตุการณ์หลังจากนี้มันจะเกิดขึ้นเร็วมาก โดยที่ตัวคุณเองก็อึ้งแล้วก็ไม่ได้สังเกตไงเนื่องจากทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็ว แล้วคุณก็เพลิดเพลินการที่ได้ทำนั่นทำนี่ไป แต่มารู้ตัวอีกทีอ้าว เราก็ได้สมหวังกับคนที่เรารักแล้วนี่ เราก็ได้มีทุกอย่างตามที่เราวางแผนเอาไว้แล้วนี่ ทุกอย่างมันดูแบบรวดเร็วมันดูแบบ เนี่ย มันดูแบบลงล็อกเร็วมาก ช่วงเวลานี้เหรอแม่หมอว่ามันถึงช่วงเวลาของการ ปล่อยวางปะปล่อยวางสิ่งไม่ดี อดีตเรื่องราวต่างๆผู้คน ที่ทำร้ายจิตใจของคุณแม้กระทั่งคนรักอะไรแบบเนี้ยมันถึงเวลาต้องปล่อยอดีตพวกนั้นให้มันลอยไปกับกระทงเลยนะทิ้งแม่น้ำเหมือนเราปล่อยวางอดีต ออกไปจากชีวิตของคุณอย่างถาวร นะปล่อยอ่ะคือปล่อยเรื่องไม่ดีปล่อยคนที่คิดไม่ดีปล่อยสิ่งที่มันเลวร้ายที่มันเคย เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณที่ผ่านมาปล่อยมันล่องลอยปล่อยมันหายออกไปจากชีวิตของคุณ ปล่อยวางแล้วจะทำให้ทุกอย่างมันเจอเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอดีตทุกอย่างจบสิ้นนะ พร้อมเริ่มต้นใหม่นะคะ ชีวิตของคนเรามีการเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อไม่มีคำว่าสาย นะคะปล่อยวางซะแล้วให้คุณอยู่ปัจจุบันที่นำไปสู่ความมั่งคั่งความสุขสมหวังในความรัก ได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนที่ครูไพ่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะ ทุกคนขาแม่หมอขอนำเสนอ นำเหนอเลยลิปสีผึ้งใช้คู่กับน้ำหอมเสน่ห์พ่อขุนแผน ตอนนี้รีวิวแน่นถล่มทลายเลยนะ หลังใช้เป็นไงคะ แฟนรักแฟนหลงแฟนเปย์ค่ะ รีวิวแน่นทุกวันนะลิปสีผึ้งผสมทั้งหมด7วัด ปรากฏว่าคนรักคนหลงไปทางไหนนะ ทาก่อนออกจากบ้าน คนชมว่าผมสวยบ้าง หน้าสวยบ้าง ปากสวยบ้าง สวยทุกอย่างหน้าไม่ต้องแต่งก็สวยค่ะ แล้วคุณผู้ชายใช้น้ำหอมเสน่ห์พ่อขุนแผนนะ เชื่อไหมว่าลูกค้าผู้หญิงเข้ามากรี๊ดเข้ามาให้เงินให้ทิปกันสะบั้นเลย นะแล้วลูกศิษย์แม่หมอเอาไปใช้แฟนรักแฟนหลง นะจากที่แฟนไม่สนใจ จนตอนนี้หลังใช้เป็นไงคะแฟนแทบจะกลืนกินค่ะ นะสิงร่างได้สิงไปแล้ว แล้วรีวิวแน่นทุกวันค่ะ ใครสนใจนะคะใช้คู่ลิปสีผึ้งใช้คู่กับน้ำหอมเสน่ห์จะทำให้พุทธคุณแรงคูณ2เพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถสั่งซื้อกับแม่หมอผ่านทางไลน์ได้เลย24ชั่วโมงค่ะ